วัดสแก สถานที่ที่ไม่เคยห่างหายไปจากความศรัทธา สถานที่ที่ปัจจุบันยังคงมีผู้ศรัทธาหมุนเวียนกันเข้ามาปฏิบัติภาวนากันอย่างสม่ำเสมอ สถานที่ที่เปรียบเป็นปฐมคติในความเป็นวัดตามหลักของพระพุทธศาสนา และยังคงไว้ซึ่งความเป็นอัตลักษณ์ในแบบอย่างที่องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่านตั้งเจตนาไว้ และในวันนี้กับพวกเราไตรอุทิศ เราจะพาทุกท่านเข้าสู่วัดสแกเพื่อขอความเมตตาในการถ่ายทอดเรื่องราวจากพระสงฆ์รูปหนึ่ง ผู้ที่เราเคารพนับถือด้วยใจบริสุทธิ์ เปรียบใจความเดียวกันกับความเป็นวัดสแกที่เราจะยกไว้เหนือสิ่งอื่นใด และเพื่อความเข้มข้นชัดเจนในเนื้อหา กับหน้าที่การดำเนินรายการสัมภาษณ์ในเทปนี้ เราจึงดำเนินรายการด้วยทีมงานของเราผู้ที่เติบโตมากับวัดสแก ซึ่งเรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านติดตามรับชมครับ
สวัสดีครับกับเรานะครับ กลุ่มไตรอุทิศนะครับ วันนี้เทปพิเศษนะครับ การเผยแผ่บารมีในองค์หลวงปู่ดู่แห่งวัดสแกนะครับ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงนะครับ จากหลวงพี่ชาญชัยฐานะวุฒโฑ กับการเผยแผ่เรื่องราวในวันนี้นะครับหลวงพี่ท่านก็นะครับเป็นพระที่บวชทันในช่วงที่หลวงปู่ดำรงธาตุขันธ์อยู่แล้วก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่ในหลายๆโอกาสและในส่วนตัวของผมหลวงพี่ก็เป็นที่นะครับเคารพนับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ผม เป็นเด็กวัดนะครับหลวงพี่ก็ได้ อบรมขัดเกลาสั่งสอนในช่วงวัยเยาว์ของผมกับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้เข้ามาบันทึกเทปนี้นะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
อ้าวเจริญพร
ก่อนอื่นนะครับต้องขอความเมตตาสอบถามหลวงพี่ก่อนครับว่าหลวงพี่เนี่ย เข้ามาบวชตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรและทำไมต้องเป็นวัดสแกแห่งนี้ครับ
จนถึงปัจจุบัน
ครับ
บวชตั้งแต่ปี 2531 จนถึงปัจจุบันก็ได้ 34 พรรษา
34 พรรษา
โตมาตามระยะเป็นวัยรุ่นก็เรียนประถมที่ป้อมเพชรจนจบป.6 ก็ไปเรียนที่อยุธยาวิทยาลัย จากอยุธยาวิทยาลัยก็ไปเทคนิคต่อ พอเสร็จแล้วก็ได้ระยะเวลาเกณฑ์ทหาร
ครับ
ก็ไปเป็นทหารอยู่2 ปี ก็นึกอยู่ว่า ได้เวลาที่จะ บวชให้กับ โยมแม่ก็ อยู่กับพี่สาวมาคนปัจจุบันเนี่ย แกก็ อุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูเรามาได้เวลาบวชเกณฑ์ทหารมาแล้ว
แล้วก็แล้วจับได้ใบแดง
จับได้ใบแดงก็ไปเป็นอยู่2 ปีทีนี้
ครับ
ก็กลับมาแล้วก็ เดี๋ยวจะบวชให้โยมแม่จะได้เสร็จภาระไปกะบวชแค่3 เดือน
ครับกะบวช3 เดือน
3 เดือน ก็พี่สาวเขาก็บอกว่า ไปบวชอยู่กับหลวงปู่ดู่ไหม พอได้ยินคำว่าหลวงปู่ดู่ ความหุนหันพลันแล่นมันหยุดภายพักหนึ่ง นึกทั้งวันทั้งคืน
อ๋อครับ
เอ๊ะชื่อนี้เรา ทำไมรู้สึกมีความแบบ มีความ อยู่ในตัวเองคำว่าดู
ถึงแบบความผูกพัน
ผูกพันหรือเปล่าไม่รู้แต่ชอบไง
อ๋อครับ
ชอบ ทั้งที่ปกติเป็นคนที่ ปากว่ามือถึง
ครับ
ไม่ค่อยยอมใคร อันนี้ต้องหยุด
ต้องสอบถามพี่ก่อนหน้านี้หลวงพี่รู้จักหลวงปู่ดู่ก่อนไหมก่อนที่จะมาบวช
ไม่รู้จักทั้งนั้นแหละตอนนั้นเป็นวัยรุ่นเป็นอายุ20 กว่า
ครับ
เคยแบบตามภาษาลูกผู้ชายนะมันก็
<laughs>
ตีรันฟันแทงกับเขาไปพอสมควรเลยแหละ
ครับ
นะ แต่เราไม่ได้ไปรังแกเขาหรอกโดนเขารังแก
<laughs>
ก็ หยุด ก็มานั่งนึกคนเดียว ทีนี้เราก็วางแผนแล้ว หลวงปู่ดู่อยู่ที่ไหน อยู่ไกลไหม เขาก็บอกว่าต้องเข้าไป ลึก
อืม
ทีนี้ เราก็เอาสิ เป็นคนวางแผนคนเดียวเลย เดี๋ยว จะบวช ที่วัดจีนแต่ไปอยู่ที่วัดสแก
อ๋อครับ
จะไปอยู่ที่วัดสแกแต่บวชวัดจีนเพราะ โยมพ่อโยมแม่เนี่ย มาทำบุญวัดจีน
อืมบ้านอยู่ใกล้วัดจีน
อยู่ใกล้กันประมาณสัก3 กิโล
อืมครับ
3 กิโลก็ตอนเด็กๆก็เคยมาวัดจีนนี่แหละมานอนดูหนังกลางแปลงก็เขากลับกันหมดแล้วเหลือแต่จอกับเรา
<chuckles>
จอหนังกับเราอ้าวตื่นมาไม่มีใครหน้าเมรุด้วย
<chuckles>
ก็เดินกลับ โยมพี่ปณีเนี่ย เขาคุ้นเคยกับพี่สาว เขาก็ ชักชวนไป พอไปก็ไปฝากตัวกับหลวงปู่ก่อน เอาธูปเทียนบูชาไป เสร็จแล้วก็กลับ มาบวชเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ให้จีวรไปชุดหนึ่งใช้มา3 ปีเลยนะ
โหนานนะครับ
ยับจีวรนี่ยับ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 แต่เราก็ไม่รู้นะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นจีวรที่หลวงปู่ท่านให้ไป
ครับ ครับ
เราก็ เอาทิ้งไปซะเก็บวางไว้เงี้ยไม่ได้ ดูแล แล้วก็ชุดใหม่มาก็ ปกติก็ประมาณ2 ปี
ครับ
ปีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็มาหามากราบท่าน พอเดินเข้ามา รู้สึกเกรงกลัว
อันนี้
สถานที่ที่หลวงกุฏิหลวงปู่
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่หลวงพี่เจอกับหลวงปู่
ครั้งแรกเพราะตอนนี้บวชเสร็จที่วัดจีนแล้วไง
ครับ
บวชวันนั้นแล้วก็ย้ายมาอยู่วันนั้นเลย เข้ามาเจอ ได้พบหลวงปู่ หลวงปู่ท่านผิวขาวไงเราก็เพิ่งเห็นครั้งแรกครั้งที่สองก็คือมาฝากแล้วก็บวชแล้วก็ ท่านก็ถามว่า อ้าวมาอยู่กับใครล่ะ
อืม
เราก็ตื่นเต้นก็ไม่กล้าตอบ พอดีพี่ ปณีก็บอกว่าไปอยู่กับพระอ้วน อยู่กับหลวงพี่อ้วนเนี่ยอยู่กุฏิเดียวกันนี่แหละ อยู่ได้วันแรก พอเริ่มห่มผ้าได้เป็นก็ประมาณสักไม่เกิน7 วันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืมครับ
ก็ วันที่3เริ่มออกบิณฑบาตแล้ว
อ๋อ
หัดหลวงอาสายหยุด เป็นผู้สอนให้ห่มผ้า พระอ้วนก็บอก ไปใส่บาตรหลวงปู่ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใคร พระที่ไปใส่บาตร
ครับ
ก็บิณฑบาตมาทุกวัน ตลอดตั้งแต่บวชมาจนวันสุดท้ายเนี่ย แล้วก็บิณฑบาตมาก็มาใส่บาตร หลวงปู่ทุกวัน จะตักข้าวที่บิณฑบาตมา ใส่ขันของเรา แล้วก็ไป หลวงปู่ท่านจะออกมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าบางทีก็ก่อนนะ
อ๋อ
บางทีก็ก่อนนี้เรา ก็ไปใส่บาตรท่านจะมีกะละมัง
อ๋อ ครับ
สำหรับใส่ ส่วนของท่านเนี่ยจะเป็นสแตนเลส ขนาดเนี้ย
อันนี้ไว้ฉัน
อันนี้ไว้ฉัน
ครับ
เวลาท่านจะนั่งหันหลังไงท่านจะหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตก เพราะ สถานที่อำนวยจะกับข้าวจะเปไปทางนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
มันก็จะมีทัพพีอันนึง ไขมาใส่ท่านก็เส
เสก
กตลอดเวลา
เหมือนเสกข้าวที่เขาว่ากันใช่ไหมครับ
ท่านก็เสกท่านบางทีท่านก็จิ้มเฉยๆ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าอันไหน กับข้าวที่ ญาติโยมเอามาให้เนี่ยท่านจะเพ่งมอง ถ้าเอื้อมไม่ถึงท่านจะเพ่งมอง
อืม
เพ่งมองเพราะอะไร
ครับ
บังสุกุลตาย
คือยังไงครับผม
บังสุกุลตายในอาหารเนี่ยที่ทำมาเนี่ย มีหลายประเภท เพราะว่าทำไมหลวงพี่ถึงรู้ตรงนี้ ที่รู้ตรงนี้เพราะหลวงอาสายหยุดได้บอกกล่าวเพราะหลวงอา ท่านมาหาหลวงปู่นานแล้วนี่
ใช่
โอ้แก ท่านเป็นอาจารย์ท่าน หลายพรรษา
ครับ
ก่อน ท่านจะบวชนี่ท่านเดินลัดทุ่งมากราบหลวงปู่นะมาปฏิบัติธรรมนะ
อ๋อคือหลวงตาสายหยุดนี่พื้นเพเป็นคนคันหาม
คันหาม
คันหามนี่จะมาวัดสแกก็ต้องเดินลัดทุ่งมา
เดินลัดทุ่งมาเลี้ยงท่านเลี้ยงควายทำนงทำนาอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็สอนบอกว่า หลวงปู่ท่านสอน กับข้าวเนี่ยเวลาได้มาเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจให้บังสุกุลตายท่านก็ ให้บังสุกุลตาย ส่วนสัตว์ที่มันมีความอาฆาตอยู่ในอาหารอย่างเงี้ย
อืมครับ
ท่านก็ให้บังสุกุลตายให้เป็นกลางซะ
อ๋อ
มันสอนของบางทีอย่างจะได้ไม่เข้าตัว
ครับ
ตอนหลังๆมาก็มีพระอีกหลายรูป ก็ไปใส่กันเยอะก็มีที่นำไปก่อนก็มีพระ หลวงอาศัยหยุด
ครับผม
พี่อ้วนแล้วก็พระที่บวชด้วยกันไปทุกรูปเลย
ตอนนั้น
แล้วเสร็จแล้วท่านก็จะพอเราวางขันเสร็จเนี่ย
ครับ
เราจะเอาขันกลับเนี่ยท่านจะดึงขันไป
อ๋อดึงขันหลวงพี่กลับไปก่อน
อย่าเพิ่งไปท่านก็จะหยิบของที่เขาถวายท่านอาศัยให้เราจนเต็ม
อ๋อครับผม
และข้าวได้มาก็พอมาฉันรวมกันเป็นวงเนี้ยเราก็จะ เอาข้าวเสกนะคนละช้อน ก็ฉันมาตั้งแต่นั้นมาตั้งจนท่านมรณภาพแหละ
โหหลวงพี่ก็ได้ฉันข้าวเสกที่หลวงปู่เสกให้เกือบทุกมื้อนะครับ
ทุกมื้อเลย
ครับผม
กลางคืนก็ไม่รู้นะว่าเขาไปกัน หลวงพี่อ้วนก็บอกว่าเอ้า ไปสิหลวงปู่ออก 2 ทุ่ม แรกๆหลวงพี่อ้วนก็นำไปหลังๆก็ไปกันเองกับพระ สหธรรมิกเพื่อนกันนะสมัยนั้นก็กวีชาติบวชวันเดียวกัน
อืม
ห่างกันคนละชั่วโมง เราก็นึกว่าเขาอาวุโสให้เขานำหน้าไปสักปีหนึ่ง
พี่กวีชาตินี่เป็นใครครับหลวงพี่
กวีชาติเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดตรังอยู่อำเภอย่านตาขาวเขาก็เรียนจุฬาลงกรณ์ส่วนตัวเขามาหาหลวงปู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้หรอกนะ
อ๋อครับผม
แต่เขาอยู่กลุ่มเดียวกับคุณวรวิทย์
อืมครับ
ลงเลื่อยหยวนเฮงลี่อยุธยา
ครับผม คุณวรวิทย์ที่สร้างเหรียญเปิดโลก
สร้างเหรียญเปิดโลก
ที่ทุกคนรู้จักกัน
ที่ทุกคนรู้จัก
ครับผม
เขาก็ศรัทธาหลวงปู่ก็เขาเป็นผู้ปฏิบัติดี ทีนี้เขาก็เล่าประสบการณ์ของเขานะ ที่เขามาหาหลวงปู่เขาเล่าให้เราฟัง ว่า ก่อนที่เขาจะมาบวชเนี่ย อันนี้กวีชาตินะก่อนที่เขาจะมาบวชเนี่ย
ครับ
เขาจบสถาปนิก
อ๋อ
แต่เถียงกับหลวงพี่เรื่อยแหละ
ครับ <laughs> แบบนี้
เขาบอกเอาเรื่องโลกโลกมาคุยกันบ้างเขาก็มีคุณธรรมสูงทีนี้ก็เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาบวชเนี่ยเขาได้มาหาหลวงปู่แล้ววันที่เขาจะบวชเนี่ย เขาได้ ฝ่าสายฝนมา ฝนตกหนัก ก็วิ่งจากประตู
รถประตูหน้าวัดที่รถจอด
นั่นแหละ
ครับ
เขามารถโดยสาร ก็วิ่งมาก็ยังไงก็เปียก
ต้องเปียกแน่นอนครับฝนตกหนัก ถ้าไม่มีร่มนะครับ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
มาถึงกุฏิหลวงปู่หลวงปู่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู เขาไม่เปียกฝนเลย
โอ้โห
เขาก็ไม่เปียกฝนเลย ไม่เปียกเลยหลวงปู่ยืนอยู่
มา
ยืนรอรับอยู่
โอ้โห
อันนี้เขาเล่าให้ฟัง เขาก็ศรัทธาหลวงปู่ก็ มาบวชตอนนั้นปีพ.ศ. 2531
ครับ บวชพร้อมกันกับหลวงพี่เลย
บวชพร้อมกัน
อ๋อครับผม
ทีนี้พอหลวงปู่มรณภาพ เขาก็สึกเลยก่อนหน้านั้นน่ะ ตอนที่ไปกราบหลวงปู่อ่ะหลวงปู่จะออก 2 ทุ่มทุกคืน
ครับ
หลวงปู่จะออก 2 ทุ่มทุกคืนนี่กวีชาติเป็นคนบอกว่าท่านชาญ ท่านต้องเตรียมขันไปด้วยนะ เอ๊ะขันเตรียมไปทำไม
ครับ
พอไปถึง เขาก็ไม่พูดอะไรหรอก เขาก็ลินน้ำชา ในกานั้นนะ ลินน้ำชาก็คือว่าน้ำชาอันเนี้ยเป็นน้ำชาที่หลวงปู่ท่านจะเสกไว้เป็นน้ำมนต์
อ๋อ
เป็นน้ำใบชา
ครับผม
กับน้ำดอกบัว ดอกบัวบาน ที่ตากแห้ง แล้วหลวงปู่ท่านจะเสก จะให้คนกิน ใครที่ผีเข้าเนี่ย ร้องเลยแต่ท่านให้กินแบบว่า อย่ากินเฉยๆ กินแล้วไล่เสนียดจันไรออกไปด้วย น้ำมนต์ตัวนี้นะเสร็จแล้วก็ มันไม่มีใครกินนะกินจน ทุกคนก็กินคนละถ้วย
ครับ
หลวงปู่ให้กินก็แค่นกินกันบางคนนะแต่บางคนก็กินเต็มใจบางคนรู้อ่ะกินเต็มใจก็กินไป
ครับ
ทีนี้เหลือสิ เหลือ แรกๆก็ได้คนละขัน
ครับ
แรกๆได้คนละขันหนักๆเข้าเหลือๆกวีชาติต้องเตรียมไป2 ขัน
โอ้โห หลวงปู่เสกให้อะถึงปู่เสกให้ก็ต้อง
เป็นของวิเศษ เป็นของวิเศษ
ครับ
ของดีเลยแหละ ก็ทำอย่างนี้มาตลอด
ครับ
ทำอย่างนี้มาตลอดส่วนที่เราเหลือเราก็มาใส่โอ่งไว้จนโอ้แดงทั้งโอ่งเลย
ครับ
เต็มโอ่งเลยน้ำมนต์อันนั้น แต่ห้ามเอาไปอาบนะ
อ๋ออาบไม่ได้
เคยลอง
ดื่มได้อย่างเดียว
ก็เราไปอาบ
ครับ
เราก็ เห็นน้ำมนต์เต็มโอ่ง แต่น้ำมนต์อันเนี้ยมันมาจากกาที่ท่านเสก
คือการน้ำชานั่นเอง
ใช่
ครับ
นี้ เมื่อคืนก็กินไม่หมด น้ำใบบัวเนี่ย เวลาเช้าเนี่ยมันบูด
อ๋อครับ
มันจะบูด บูดก็กินไม่ได้ ก็ไปใส่โอ่ง โอ้โห
มีน้ำมนต์เต็มโอ่งแล้ว
ไม่มีใครอาบเราอาบเองเลยทีนี้
ครับ
ก็ตักอาบ อาบจนชุ่มใจอ่ะ เสร็จแล้ว กลางคืนก็ห่มผ้าไปอย่างเงี้ย เวลาไปหาหลวงปู่ต้องห่มดอง ไปหาหลวงปู่ก็ พอกราบเสร็จแล้ว ยังไม่ทันคุยอะไรกับหลวงปู่นะ ท่านก็บอกว่า น้ำมนต์น่ะ บางอย่างก็เอาไว้กิน บางอย่างก็ไว้อาบ ไอ้ที่ไม่ควรอาบก็อย่าไปอาบ
คือหลวงปู่รู้เลย
<laughs>
คือหลวงพี่ไม่ต้องบอกแต่หลวงปู่รู้ก่อนเลยว่าหลวงพี่ได้เอาน้ำมนต์ไปอาบ
ก็เราเรื่องอะไรจะไปบอกหลวงปู่
ครับ
ว่า ผมอาบน้ำมนต์มานะ
ไม่ได้บอก
ไม่เหตุจำเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ แต่นี้หลวงปู่รู้
เรา โดนเลย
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 มีคำถามครับหลวงพี่หลวงพี่ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับหลวงปู่ในหลายๆโอกาส เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ศรัทธาในรุ่นใหม่ หลวงปู่ท่านสอนอย่างไรบ้างครับหลวงพี่
หลวงปู่ท่านจะ สอนรวมๆ แต่โอกาสที่จะ
ครับ
บอกแบบ ตัวต่อตัวโอกาสเนี้ย ค่อนข้างจะยาก
ครับ
บางวันก็ได้พบท่าน แบบตัวต่อตัวไม่มีใครมาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านก็จะบอก ในเรื่องของการ ภาวนาให้ภาวนาให้หมั่นภาวนาเข้าไว้เวลาเหลือไม่มากให้หมั่นภาวนาเข้าไว้เวลาเหลือไม่มาก นะ ของดีของวิเศษ
ครับ
พุทธังธัมมังสังฆังเป็นที่พึ่ง อันไหนที่เป็นธรรมะของเรา เราก็จะจำได้อันไหนที่ไม่ใช่ของเราเราก็จำไม่ได้ แต่ท่านจะเน้นไปทางภาวนาซะมากกว่าเพราะว่า บางทีเรื่องลึกซึ้งเนี่ยเราเตรียมไว้ในใจ
ครับ
ทุกวัน
เตรียมจะไปถามหลวงปู่
ไม่ได้ถามสักที เพราะตอบมาในใจหมดแล้ว
หลวงปู่ตอบมาหมดแล้ว
ตอบหมดแล้ว เรา ขุ่นข้องจากกุฏิเราไปเนี่ย
ครับ
วันนี้ถามหลวงปู่แน่
ถาม
ถามแน่ ไม่เคยได้ถาม ไปทีไรกลับมาโล่งทุกที
หลวงปู่ตอบ
ตอบในใจหมดเลยเราก็โล่งไงก็คือว่ามันหนักไปตั้งแต่กุฏิ
ก่อนแล้ว ครับ
พอออกจากกุฏิ ตัวมันเบา
คือคำตอบได้จากในใจ
ได้จากในใจไม่ต้องแก้ปัญหาหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
เจอมาอย่างนั้นจริงๆเบาหมด แม้กระทั่งเราเนี่ยมันบางที เราไม่มั่นใจในศีลของเราว่า ตรงนี้ไปหยิบของเนี่ยในกุฏิ ตรงอาศัยหยุดเราเนี่ยซึ่งท่านอนุญาตไว้แล้วก็เราก็ไม่ เข้าใจก็ไปหยิบนู่นหยิบนี่ ศีลขาดหรือเปล่า
อืม
ก็สงสัยอยู่สองครั้ง พอไปถึง หลวงปู่ก็เรียกอ้าวไม่มีใครเนี่ย
ครับ
ตัวต่อตัวแล้วทีนี้ เอามาขอเทศนาบัตรหน่อยได้ไหมศีลเรายังอยู่ครบ
อ๋อเหมือนหลวงปู่ตอบรู้เลยว่าหลวงพี่
หลวงปู่เรียกมาเลยเอ้ามาวันนี้ขอเทศนาบัตรได้ไหม
ครับ
ท่านน่ะหลวงปู่น่ะท่านไม่ต้องเทศนาบัตรแล้วเพราะท่านไม่มีอาบัติ
ครับ
อย่างเราเนี่ยมีอาบัติ แต่ท่านแก้อาการสงสัยของเรา
คือเรามีสงสัยในใจแต่พอไปถึงปุ๊บหลวงปู่
สงสัยในใจว่า
เตรียมคำตอบไว้ให้แล้ว
เนี่ยถ้าหลวงปู่เรียกไปเทศนาบัตรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าหลวงปู่รู้ในใจเรารู้ว่าหลวงปู่ต้องรู้
อืม ครับ
แล้วท่านก็เรียกไปเทศนาบัตรอย่างนี้อยู่2 ครั้ง เนี่ย ก็ไม่มีอะไรก็ท่านจะเน้น เป็นรายบุคคล ท่านแก้ปัญหารายบุคคลท่านจะมักจะไม่อวดตัวท่านจะสอนให้ภาวนา
ครับ
พุทธังธัมมังสังฆังเนี่ยเอาตัวรอดได้
สรุปแล้วผู้ศรัทธารุ่นใหม่ๆที่ให้ความสำคัญกับวัตถุมงคล แต่จริงๆแล้วหลวงปู่ก็เน้นหนักทางภาวนาใช่ไหมครับหลวงพี่
หลวงปู่ท่าน บางครั้งท่านจะพูดกับคนใกล้ชิดว่าวัตถุมงคล รุ่นนี้ ใช้แบบนี้อย่างนี้
ครับ
แต่ท่านจะไม่พูดต่อหน้า คนทั่วไปว่ามีปาฏิหาริย์ยังไง
ครับ
ท่านจะเน้นให้ภาวนา
เน้นปฏิบัติภาวนา
เน้นปฏิบัติ
ครับ
เพราะมันเป็นทรัพย์ภายในนะ
ครับ
ส่วนวัตถุมงคลเนี่ย ท่านบอกว่า เอาไปใช้ได้ถ้ากรรมไม่หนัก
อืม
กรรมไม่หนักพระช่วยได้
ครับ อีกคำถามหนึ่งครับหลวงพี่ในส่วนตัวหลวงพี่เนี่ยมีประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์อะไรมั่งครับ
ก็เป็นที่รู้ว่า ปาฏิหาริย์เรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่มีมากมาย มีอยู่ครั้งที่ไปนั่งร่วมฟังของท่าน ในการปลุกเสกพระอยู่รุ่นหนึ่งกลางคืนวันนั้นกลางคืน
ครับ
ปลุกเสกเป็นรุ่นพิมพ์ห้าเหลี่ยมเล็กๆ
อ๋อเป็นรุ่นเหรียญห้าเหลี่ยมปี2531ใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่
ครับ
คือรุ่นนี้เป็นรุ่น ญาติของคุณณรงค์ศักดิ์อ่ะ เขา มาขออนุญาตหลวงปู่เสก
ใช่หลวงพี่ณรงค์ศักดิ์ไหมครับ
ณรงค์ศักดิ์นั่นแหละเขานั่นแหละตอนนั้นเขายังบวช
อ๋อครับ ที่บวชอยู่วัดสแก
มาจากแกะพิมพ์โดยอาจารย์มณิตนะตอนนี้ไปบวชอยู่ที่กาญจนบุรี
ครับ
เนื่องในงานเขาจะไปแจก เขาถวายหลวงปู่ไว้ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปแจกงานศพ โยมแม่เขา
อ๋อครับ
จำได้ไหม
เพราะว่าเคยเห็นว่ามีรุ่นนี้ที่มีในกล่อง ในที่ระลึก
ใช่
ในงาน
ใช่ใช่
ครับเคยเห็นอยู่
หลวงปู่ก็ วันนั้นก็ นั่งอยู่ข้างๆท่านแหละห่างจากท่านประมาณสัก สองแขนได้ ท่านก็เริ่มทำพิธีเราก็ดูไป ดูแบบความเคยชินทุกๆวันนั่นแหละ
ครับ
นั่งพับเพียบเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็เริ่ม พระเนี่ยใส่ถาดใส่อะไรมาเรียบร้อยไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก ท่านก็ เริ่มเสกแล้ว ท่านก็พนมมือนะท่านไม่ได้นั่งอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ ท่านก็บอกว่า สักพักหนึ่งอึดใจหนึ่ง
ครับผม
ท่านก็บอก เอ้า ดูดีๆนะ หลวงพ่อทวดมาเอาไปแล้วพระ
อืม
ยกไปทั้งถาด อีกอึดใจหนึ่งก็ขึ้นไป ท่านก็บอกอีก อ้าวหลวงพ่อทวดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว
อืม
อีกอึดใจหนึ่งก็
ครับ
ท่านบอกเอาเลื่อนไปวิมานพระธรรม เลื่อนไปวิมานพระธรรม อึดใจหนึ่งก็เลื่อนไปท่านบอกก็เลื่อนไปวิมานพระสงฆ์
อ๋อครับ
ไปวิมานพระพุทธ
พุทธพระธรรม
เริ่มแรกหลวงปู่ทวดเข้าเฝ้าพุทธเจ้า
ครับ
อันนี้ หลวงพี่ลืมตามองท่านอยู่
อ่า
แล้วก็เลื่อนไปวิมานพระธรรมเลื่อนไปวิมานพระสงฆ์ อึดใจหนึ่งก็ ท่านก็บอกว่า เอ้าพระกลับมาแล้วพระบินได้ ลอยมาทีละองค์ ขาไปมีถาดขากลับไม่มีถาดนะ บิน พระบินได้ใครดู ตาดีๆดูให้ดี
อืมครับ
เราก็ดูไปมืดตึ๊ดตื้อเลย
<laughs> หมายถึงการ ดูทางญาณทางสมาธิ
เราตอนนั้นเราก็ ใช่
ครับ
คนที่มีนั่นก็จะมองเห็นแต่ท่านให้มองไงทีนี้ท่านก็บอกว่า
ครับ
วนรอบวัดสแก3รอบไล่เสนียดจันไร
อืมคือพระเนี่ย ทักษิณาวัดสแกสามรอบ
ทักษิณาแล้วก็มาลง
กลับเข้ามาฐาน
เป็นอันเสร็จพิธี
โอ้โห สุดยอดเลย
แต่คิดว่าหลวงปู่ท่านจะทำแทบทุกๆรุ่นนั่นแหละ
ครับ แต่ในวันนั้นหลวงพี่ได้ไปร่วมพิธี
ได้มีโอกาสรุ่นเดียวจริงๆวันนั้นน่ะ
ครับ
ขอหยุดเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามรับชมกันต่อใน EP หน้า และรับชมเรื่องราวสิ่งดีๆต่างๆของพวกเรากลุ่มไตรอุทิศได้ที่ช่อง YouTube หลวงปู่ดู่กลุ่มไตรอุทิศ Facebook หลวงปู่ดู่วัดสแกกลุ่มไตรอุทิศ F4 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ